ผมจะขออนุญาตไปที่ เรื่องของการปรองดองในประเทศไทยนะครับ ผมในฐานะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครและรองโฆษกพรรคเพื่อไทยครับ วันนี้ผมแปลกใจจริงๆครับที่ท่านอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ในสมัยที่ท่านเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะครับ เหตุใดในสมัยนั้นเนี่ยท่านได้ชื่นชม กับสถาบันพระปกเกล้าอยู่เป็นประจำครับ ถึงเคยยกย่องด้วยนะครับ บอกว่าเป็นสถาบันที่เที่ยงธรรม แล้วก็เป็นกลาง เป็นที่พึ่งได้ในยามประเทศมีความขัดแย้ง แต่พอผลการวิจัยของสถาบันแห่งนี้เรื่องการปลองดองออกมา ไม่ถูกใจท่านหรืออย่างไรครับ หรือไม่เข้าข้างท่านหรืออย่างไรครับ ถึงได้ผลักกระเด็นไปอยู่ฝ่ายตรงข้าม ทั้งๆที่น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับ ว่างานวิจัยหรือว่างานทางวิชาการนั้นเนี่ย เป็นงานที่มีการอ้างอิงข้อมูลได้ แต่วันนี้กลายเป็นหนังคนละม้วนเลยทีเดียวนะครับ นอกจากนี้ครับ ขอเรียกร้องไปยังอาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิทั้งหลายของสถาบันพระปกเกล้านะครับ ท่านเป็นอาจารย์ที่เป็น ที่มีผู้เคารพนับถือมากมายหลากหลายครับ แล้วก็ยังมีงานวิชาการปรากฏทั่วไปมากมายหลากหลายครับ ก็ขอให้ท่าน ปักหลักยืนให้มั่นครับ และมีอุดมการณ์ครับ ผลการศึกษาของสถาบันพระปกเกล้าออกมาอย่างไร ท่านก็ว่าไปตามนั้นนะครับ ในส่วนของผมในฐานะผู้แทนราษฎรที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการยื่นแก้ไขมาตรา สองเก้าหนึ่ง ไม่ได้เคยไปแทรกแซงหรือว่าไม่ได้เคยไปออกความเห็นอะไรกับสถาบันพระปกเกล้านะครับ ท่านศึกษากันเองผลออกมาอย่างไรท่านว่าไปตามนั้นครับ ท่านไม่ต้องไปโอนเอียงหรือว่าไปฟังพวกเผด็จการที่ยังเสพติดอำนาจที่มาจากการล้มรัฐบาลอันมาจากเสียงของประชาชนครับ วันนี้ประเทศควรจะก้าวข้ามความเจ็บปวด ก้าวข้ามความขัดแย้งไปข้างหน้าได้แล้วนะครับ สมาชิกอาเซียน สิบ ประเทศ เขาหัวเราะประเทศไทยครับ ห้าหก ปีมานี้ท่านยังก้าวไม่ข้ามความเจ็บปวด ก้าวไม่ข้ามความขัดแย้งนะครับ เรื่องต่อมาครับเป็นเรื่องต่อเนื่องกันครับ สัปดาห์ที่ผ่านมาคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ครับ ได้ให้สัมภาษณ์ถึงผลศึกษาและพยายามโน้มน้าวให้คนเข้าใจว่า กระบวนการตรวจสอบของคณะกรรมการตรวจสอบการกระทำความผิดต่อรัฐ ในยุคหลังการปฏิวัติรัฐประหาร สิบเก้า กันยา สี่เก้า จนกระทั่งเข้าปี ห้าสิบ ที่รู้จักกันดีในนามคตสครับว่า การจะเปรียบคตสเหมือนเป็นตำรวจปลอม ที่อุตส่าห์ไปจับคนร้ายได้ ก็ขออย่าให้สังคมได้สนใจครับ เพราะแม้จะเป็นตำรวจปลอม แต่ก็สามารถจับคนร้ายส่งศาลตัดสินลงโทษได้ สังคมควรปรบมือให้นั้น คำพูดลักษณะนี้ของคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนะครับ ผมแม้จะไม่มีอำนาจวาสนาได้เป็นนายกรัฐมนตรีแบบขึ้นทางด่วนเหมือนท่านนะครับ แต่วลีนี้ผมฟังแล้วแปลกใจในวุฒิอารมณ์ของคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะครับ ว่าท่านพูดได้อย่างไรครับว่าแม้ตำรวจจะปลอม ก็คือคตสเนี่ยนะครับ แต่จับส่งจับคนร้ายส่งศาลตัดสินได้นั้น ผมถามประชาชนทั้งประเทศครับว่า แล้วท่านจะมั่นใจได้อย่างไรว่า ตำรวจปลอมของคุณอภิสิทธิ์เหล่านี้ จะไม่ใช้หลักฐานปลอม จะไม่ใช้ความคิดปลอมๆหรือจะใช้ของจริงเพียงแค่อคติจริงๆในการพิจารณาคดีของคตสเท่านั้นครับ และเราก็แปลกใจครับว่าในยุคหลังการปฏิวัติท่านมีอำนาจวาสนาคุมหน่วยงานราชการกระทรวงทบวงกรมมากมายหลากหลาย ทำไมตอนนั้นท่านจึงไม่ใช้ตำรวจจริงในการตรวจสอบการกระทำความผิดของรัฐ ท่านไปใช้กลุ่มคนเหล่านั้นที่ท่านพูดเปรียบเปรยว่าเป็นตำรวจปลอมได้อย่างไร นอกจากนี้นะครับ หรืออาจจะเป็นเพราะว่าถ้าเกิดท่านใช้ตำรวจจริงแล้ว ท่านอาจจะไม่สามารถสร้างหลักฐานปลอม หรือพยานปลอมใส่ร้ายคนอื่นได้ใช่หรือไม่ครับ ท่านสื่อมวลชนพี่น้องประชาชนครับ การเมืองแม้จะไม่ใช่วิทยาศาสตร์ครับ แต่ก็เป็นคณิตศาสตร์นะครับ เพราะท่านหากคิดสูตรคณิตศาสตร์แบบคตสครับ เวลาจะบวกเลข เวลาจะดูผลลัพธ์ เราก็ต้องดูต้นทางของคนบวกครับว่าเขาต้องการอะไรในผลลัพธ์ เพราะว่าการจะบวกเลขหรือไม่อย่างไรแน่นอนครับหนึ่งบวกสองเท่ากับสามชัดเจน อยู่ที่ว่าต้นทางคนบวก จะคิดอย่างไรต้องการคำตอบแบบไหน ท่านก็ใส่สูตรคณิตศาสตร์เข้าไปครับ เพราะฉะนั้นแน่นอนครับที่มาของคตส ผมเชื่อว่ามาจากแรงเกลียดชัง แรงแห่งปลายกระบอกปืนการปฏิวัติรัฐประหาร คนที่กำลังจะใส่สูตรบวกเลขเข้าไป มันเปลี่ยนแปลงไม่ได้ครับ แต่ท่านจะบวกเพื่ออะไร ผลออกมาอย่างไรเป็นผลลัพธ์เยี่ยงใด แน่นอนก็เป็นประโยชน์ต่อท่านอยู่แล้วนะครับ แต่ที่แน่ๆครับ ความจริงกรณีบาดเจ็บ สองพัน เสียชีวิตเกือบร้อย ในยุคที่ท่านอภิสิทธิ์เป็นนายกรัฐมนตรี อย่างนี้เป็นวิทยาศาสตร์และก็คณิตศาสตร์แน่นอนครับ ไม่ต้องกังวลใจครับ เพราะว่าเป็นการใช้ เวลาในการพิจารณาคดีแบบตำรวจจริง พยานบุคคลจริง วัตถุจริง และก็เพื่อนร่วมชาติคนไทยตายและเจ็บจริงด้วยนะครับ นี่ก็เป็นความคิดเห็นของผมในฐานะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับ ที่มีส่วนร่วมในการร่างแก้ไขพระราชบัญญัติในขออภัยครับร่างแก้ไขมาตรา สองเก้าหนึ่ง ในการแก้ไขรัฐธรรมนูญครับท่าน